พ่อตาเผยปมขัดแย้ง ไล่ลุงพลทะเลาะลูกชาย พ่อชมพู่แจง น้องโผล่บ้านวันลูกหาย ใครเป็นคนก่อเหตุกว่าเดือนแล้ว จับคนร้ายคดีน้องชมพู่ไม่ได้ ทั้งนี้มีการตั้งข้อสงสัยมากมาย ล่าสุด มีการระบุถึงกาย น้องชายของพ่อน้องชมพู่ หรืออาของน้องชมพู่ มาที่บ้านของน้องชมพู่ด้วย ชาวบ้านระบุตั้งข้อสงสัยว่ากายมาขอเงินที่พ่อของน้องชมพู่แล้วไม่ได้ จนไปทำร้ายน้องชมพู่หรือไม่ ล่าสุด นายอนามัย พ่อของน้องชมพู่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่า น้องชายมาขอเงินจริง แต่ไม่ได้ทะเลาะกัน กายมาขอเงิน แม่ที่มาเยี่ยมน้องชมพู่ เรื่องเกิดตั้งแต่ปลายปี 2562 กลับไปตั้งนานแล้ว น้องชายมาขอเงินแม่ 100-200 บาท แต่น้องชายก็กลับไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ด้านตาชาญ ตาของน้องชมพู่ แจ้งปมขัดแย้งในครอบครัว จนถึงขั้นฆ่าน้องชมพู่ เป็นไปได้หรือไม่ พ่อชาญยอมรับ ขัดแย้งกันจริง นายนรินทร์ลูกชายของพ่อ หรือน้าชายของน้องชมพู่ ขัดแย้งกับลุงพล หรือนายชัยพล จากการเพาะขายด้วงมะพร้าว เมื่อปี 2562 ช่วงเริ่มขายด้วงไม่ได้ ลูกชายขอถอนตัว ขอเงินคืน เลยมีเรื่องทะเลาะกัน จะว่าหนักก็ได้ ไม่หนักก็ได้ ไม่ถึงขั้นตบตี แต่ถึงขั้นมีพลิกโต๊ะใส่ลูกชาย พ่อก็เลยไล่ลูกสาวกับลูกเขยออกไป ไปก่อน มีอะไรค่อยพูดกันทีหลัง ต่างฝ่ายอารมณ์ไม่ดี เขาก็โกรธกับพ่อตาตอนนั้น จากนั้นก็ไม่มีอะไร และเป็นไปไม่ได้ ถึงขั้นที่ลุงพลจะมาฆ่าหลาน ส่วนเรื่องปมขัดแย้งที่ดินแบ่งมรดกให้ ตาชาญบอกว่าเรื่องที่ดินก็จบไปแล้ว ใครฆ่าน้องชมพู่ ผ่านมา 38 วัน ยังเป็นปริศนา คนไทยรอผลการไขคดีของตำรวจ ทีมข่าวขอไล่เรียง เหตุการณ์สะเทือนขวัญ คดีน้องชมพู่ ผ่านมา 38 วัน ยังเป็นปริศนา ใครคือคนร้าย ลงมือทำร้ายเด็ก เช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 น้องชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณ ขอสงวนนามสกุล อายุ 3 ปี ได้หายตัวออกจากบ้าน หมู่ 3 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ห่างจากบ้านไปราว 1.7 กิโลเมตร ไปตั้งแต่ตอนเช้า ระหว่างที่พ่อกับแม่ออกไปทำงาน โดยน้องชมพู่อยู่กับพี่สาวอายุ 13 ปี ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ถึง 14 พฤษภาคม พ่อและแม่ รวมถึงชาวบ้านได้ออกตามหาน้องชมพู่ตลอดเวลา และได้นำร่างทรงมาประกอบพิธีตามความเชื่อ เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้หาเจอ ช่วงบ่ายของวันที่ 14 พฤษภาคม ยายตุล อายุ 70 ปี ชาวบ้านจังหวัดสกลนคร เดินเท้าขึ้นไปเก็บเห็ด หาของป่า เทือกเขาภูพานน้อย เขตอุทยานแห่งชาติภูผายน แจ้งเบาะแสว่าพบรองเท้าเด็กสีเขียว บนกลางป่า ก่อนที่จะนำทางเจ้าหน้าที่เดินทางไปจุดที่พบรองเท้า เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียง ห่างจากจุดพบรองเท้าประมาณ 5 เมตร จนพบสภาพศพน้องชมพู่อยู่ในสภาพเปลือยกาย ไม่สวมเสื้อผ้า สภาพศพคล้ายกับโดนบีบคอ ก่อนเสียชีวิตในป่าภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านไปราว 1.7 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังพบเสื้อผ้าตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ห่างกันประมาณ 2-3 เมตร เป็นเสื้อแขนยาวสีขาว กางเกงขายาวสีชมพู และกางเกงในสีขาวอีกหนึ่งชั้น วันที่ 15 พฤษภาคม นายนรินทร์ น้าชาย และญาติของน้องชมพู่ กล่าวว่า ผลจากการผ่าศพพิสูจน์ โดยแผนกนิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สภาพศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย หรือการล่วงละเมิดทางเพศ วันที่ 18 พฤษภาคม นายชัยพล ลุงของน้องชมพู่ กล่าวว่า ผลชันสูตรศพครั้งที่2 ซึ่งผลออกมาเป็นบวก น้องชมพู่มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย และล่วงละเมิดทางเพศ แต่ตรงไหนยังไม่ทราบ ส่วนในทางคดี หลังจากนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน วันที่ 19 พฤษภาคม นายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์ บุญยลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ขอยืนยันว่าไม่พบร่องรอยของการทำร้ายร่างกาย หรือการร่วมเพศ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวได้มีการหารือกับแพทย์ทางสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ เบื้องต้นก็ไม่มีการขัดแย้งแต่อย่างใด ทั้งนี้หมอจากทางสถาบันนิติเวชเองไม่ได้ระบุว่ามีการทำร้ายร่างกายหรือล่วงละเมิดทางเพศ ระบุเพียงไม่ปรากฏสาเหตุการตาย แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศ ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าบาดแผลที่พบเกิดจากการทำร้ายร่างกาย ล่วงละเมิด หรือสาเหตุใดแน่ชัด มีแต่การตีความจากสื่อเองว่าถูกทำร้ายร่างกาย แล้วเผยแพร่ทางสื่อต่างๆ จนแผนกได้ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง โดยจะต้องแจ้งความดำเนินคดีต่อบุคคลดังกล่าว วันที่ 20 พฤษภาคม พ่อและแม่ของน้องชมพู่ได้เคาะโลงบอกลูกก่อนจะเผาว่า ให้น้องชมพู่ส่งกระแสจิตมาบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้จับคนร้ายให้ได้เพื่อให้ตายตกไปตามกันไม่ให้คนชั่วหนีลอยนวล วันที่ 21 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนในการตายของน้องชมพู่ทั้งหมด 7 คน จากนั้นก็ตีวงแคบลงมาเหลือเพียง 2 คน โดย 2 คนนี้ 1 คนเป็นคนที่ทำหน้าที่เก็บของป่า ตัดต้นไม้ ซึ่งเจ้าหน้าที่เคยนำตัวมาสอบปากคำแล้ว แต่การให้ปากคำของเจ้าตัวน่าสงสัยในหลายเรื่อง บางครั้งมีการจับผิดได้ว่าเจ้าตัวมีการโกหกกับทางตำรวจด้วย และอีกหนึ่งคนเคยมีประวัติเกี่ยวกับคดีทางเพศ รวมถึงมีความหมกมุ่นทางจิต เกี่ยวกับเรื่องเพศ และเป็นเพียงคนเดียวใน 7 คนที่มีคลิปลามกไว้ในโทรศัพท์มือถือจำนวนมาก วันที่ 23 พฤษภาคม นายวี นามสมมุติ อายุ 40 ปี หนึ่งใน 7 ผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจนำเจ้าตัวไปตรวจร่างกาย และเก็บ DNA กล่าวว่า ผมไม่มีวันฆ่าน้องชมพู่แน่นอน เนื่องจากตัวเองและแม่น้องชมพู่ก็เติบโตมาด้วยกัน น้องชมพู่ก็เปรียบเสมือนลูกสาวคนหนึ่ง วันที่เกิดเหตุ ตัวเองทำงานไม้อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่ อยู่ห่างกันเพียง 100 เมตรเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงน้องชมพู่ร้อง หรือมีคนแปลกหน้าเดินผ่านเข้าไปที่บ้านของน้องชมพู่ ซึ่งตัวเองไม่มั่นใจว่าคนร้ายนั้นอาจจะอ้อมมาจากทางด้านหลัง แล้วทำร้ายน้อง หรือปิดปากน้องหรือไม่ ก่อนที่จะพาน้องขึ้นไปบนภูเขา ตัวเองยังคงอยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายตัวจริงให้ได้โดยเร็ว เนื่องจากตอนนี้ชาวบ้านทุกคนต่างระแวง เพราะคิดว่าคนร้ายน่าจะยังคงอยู่ในพื้นที่และเป็นคนในหมู่บ้าน ไม่อยากให้ตำรวจจับแพะ วันที่ 26 พฤษภาคม แม่น้องชมพู่กล่าวว่า การที่หมอดูและพระหลายท่านบอกว่าคนร้ายยังอยู่ในหมู่บ้านไม่ไปไหน และยังคงเล่นละครตบตาเจ้าหน้าที่ไปวันๆ ตนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง คนร้ายยังอยู่ใกล้พวกเธอตลอดเวลา ซึ่งเมื่อก่อนไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือมนต์ดำ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะเชื่อแล้ว เพราะพระอาจารย์หรือหมอดูหลายคนมองว่าที่หาไม่เจอหากนับจากวันที่น้องหายตัวไป ก็ผ่านมา 16 วันแล้ว คนร้ายอาจจะต้องมีวิชาหรือเล่นของมนต์ดำอะไรบางอย่างหรือไม่ เนื่องจากแปลกมาก หากเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่น่าจะหลบซ่อน หรือลงมือได้อย่างแนบเนียนขนาดนี้ แม่น้องชมพู่บอกว่าที่ผ่านมาตนและสามีไม่ค่อยจุดธูปบูชาศาลหลังบ้านหรือทำบุญอะไรเท่าไรซึ่งตรงกับที่หมอธรรมบอกซึ่งเหตุนี้หรือไม่ที่ทำให้พระภูมิเจ้าที่ไม่ยอมเปิดทางหรือช่วยให้เจอหลักฐานสักทีแต่หลังจากที่มีหลายคนทักและบอกให้ไปบนบานศาลกล่าวบ้างตัวเองก็ทำแต่อาจจะไม่ค่อยบ่อย 11 มิถุนายนพลตำรวจตรีอัครพงศ์พิมลสิริผบก.พจ.มุกดาหารเปิดเผยว่าตอนนี้มีพยานหลักฐานแน่นหนาเพิ่มขึ้นตามลำดับส่วนผลการตรวจ DNA ต่างๆมีผลตรวจ DNA ออกมาแล้วไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะเกรงว่าจะทำให้เสียหายต่อรูปคดี สิ่งที่เน้นย้ำคือการนำเสนอข่าวอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจต่อผู้เสียหาย ตอนนี้ผู้เสียหายมีความเสียใจอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่อยากให้ไปซ้ำเติมผู้เสียหายกันเลย คดีนี้สำนวนคดีพูดไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สำนวนการสอบสวนมีประจักษ์พยานพยานวัตถุพยานหลักฐานครบไปในระดับหนึ่งกันไปแล้ว วันที่ 17 มิถุนายนตำรวจไปตรวจบ้านลุงพลที่เป็นลุงเขยของน้องชมพู่เป็นครั้งที่สองโดยตำรวจมุ่งเป้าไปที่ถุงปุ๋ย ซึ่งลุงพลก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยตำรวจเก็บถุงปุ๋ยยูเรียกระสอบปุ๋ยสีขาวถุงมือผ้าขอบแดงและเก็บขนเจ้านิกสุนัขบ้านลุงพล ลุงพลเปิดใจว่าผมไม่ได้กังวลพร้อมให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มที่เพราะผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ วันนี้ผมไปหาแม่ที่สกลนครมาแค่ไปขอกำลังใจแม่และไปดูแม่เฉยๆเพราะตอนนี้แม่ค่อนข้างเครียด เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ค้นบ้านลุงพลคนเดียวแต่ไปค้นเกือบทุกบ้านในหมู่บ้านกกอก ประชาชนตอนนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายสงสัยทั้งพ่อแม่ของน้องชมพู่และสงสัยลุงพลซึ่งทั้งหมดต้องรอการพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงอย่างเดียว ก่อนหน้านี้หลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินต่างจังหวัดมุกดาหาร ที่ทำพิธีและเกิดนิมิตเห็นคนร้ายในคดีน้องชมพู่และยังให้เลขปริศนาธรรมจนถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ 18 มิถุนายน นายสิทธิลักษณ์จิตอาคณารัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหารพร้อมบุคลากรในสังกัดประชุมร่วมกับพระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ฝ่ายธรรมยุทธ์ในกรณีพระเดือนชัยธรรมวิจโย ประธานที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่าง มีวัดปฏิบัติ แสดงออกไม่เหมาะสมแก่สมณวิสัย โดยมีพระเดชพระคุณ พระสุทธิสารโสพล เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เป็นองค์ประธานการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้มีมติ ขับพระเดือนชัยธรรมวิจโย ประธานที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่าง ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ล่าสุด ตำรวจรายงานว่า พบหลักฐาน เป็นเส้นขนบางอย่าง ลักษณะหงิกงอ และมี DNA ของน้องชมพู่ด้วย แต่เส้นขนนี้จากทางกายภาพไม่ใช่ของน้องชมพู่แน่นอน ซึ่งต้องไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ว่า เส้นขนนี้มันคืออะไร และก็หวังว่าเส้นขนนี้จะช่วยไขปริศนาของคดีนี้ได้